เมื่อก่อนครูบาปฏิบัติเนี่ย จะรู้จักลมหายใจตัวเองเนี่ยแทบแทบยากมาก นะ ในชั่วโมงหนึ่งนี่นะนั่งดูลมตัวเองเนี่ยหลุดไม่รู้กี่ครั้ง ดูลมได้สักสี่ห้าลมมันก็หลุด ก็เอาไหม นะบางทีก็ลองนับดูหายใจเข้าพุทหายใจออกโทหนึ่งหายใจเข้าพุทหายใจออกโทสอง นับไปเรื่อยๆแล้วก็นับไปถึงเท่าไหร่ก็ไม่รู้มันลืม มันลึกไม่ได้ลืม เพราะมันหลุดตอนไหนไม่รู้มันเผลอตอนไหนไม่รู้ เห็นไหม แต่พอรู้ตัวก็เอาไม่ นี่เขาเรียกว่าพยายามเจริญสติอยู่ ยังไม่เป็นมหาสติ แต่พอปฏิบัติไปปฏิบัติมาจาก จากแค่ สี่ห้าลมหายใจเริ่มพัฒนาเป็นครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงเห็นไหมพอกำหนด กำหนดตั้งกำหนดปฏิบัติตอนไหนปุ๊บ จะไหลได้ชั่วโมงหนึ่งก็ได้ทำได้ มีความรู้แนบอยู่กับลมตลอดเวลา ไม่เผลอ แต่เมื่อก่อนไม่รู้ไงคิดว่าการปฏิบัติคือต้องนั่งสมาธิกับเดินจงกรมเท่านั้นเราไม่เคยรู้จักว่าที่จริงแล้วการปฏิบัติจริงๆไม่มีเข้าไม่มีออก มีลมหายใจอยู่ตอนไหนก็คือการปฏิบัติอยู่ตอนนั้นเราไม่เคยรู้จักตรงนี้ นะพอปฏิบัติไปปฏิบัติมามันมากเข้ามากเข้าจนสามารถปฏิบัติได้ทั้งวัน นะ ปฏิบัติได้ทั้งวันถึงรู้จักอ๋อจริงๆแล้วการปฏิบัติธรรมไม่มีเข้าไม่มีออก นะ การรู้ลมทุกลมหายใจ ได้ตลอดตั้งแต่ตื่นยันหลับ นั่นนะเรียกว่ามหาสติ